กราบสำบายดีพี่น้อง <coughs> สำบายดีตอนเช้าๆ มื้อนี้เช้าเลยมื้อนี้พี่น้อง ประมาณ 8 โมงกว่าๆ ฝนตกพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ ฝนตกรินใส่ ฮะ
คนไปนี่ บ่ นั่นน่ะ ทางไปนี่
งัวนะ คือบ่มาเข้าฮ่มเนี่ย
มานอนคายเหยียดดีๆ เนาะ
บรรยากาศเช้าๆ พี่น้องเอ้ย สิไปอัน ลงห้วยซะก่อน หาหน่อไม้ บ่ได้กินแกงหน่อไม้แต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย จนลืม
ไม้บ่เกิด
ไม้แล้ว คูน่ะมันเสีย
ฮะ
คูน่ะมันเสีย ลงห้วยซะก่อนพี่น้องเอ้ย งัวเฮาก็จักเป็นหยัง มันเจ็บขานี่ก็ได้ มันบาดบักใหญ่หนึ่ง หาแนวมาปัวก่อน งัวเฒ่า ลงห้วยหาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปแต่โดนแล้วได้นี่ ข้าวเขาเจ้าเกี่ยวแล้วบ่นะ ข้าวเขาเจ้าน่ะสุกแล้วพี่น้องเอ้ย ท่งทางเหนือเห็นบ่นะ ทางลุ่มมันยังเขียวอยู่ข้าวเฮา มาแต่หาหน่อไม้ก็สิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้อง มีงัวอยู่หกโต โอเคพี่น้อง มาเบิ่งข้าวเฮาก่อนมันเป็นแนวใดเลย ข้าวเขาเจ้าเกี่ยวแล้วแม่นทางเทิงนะ อ๋อ มันสุกแฮงเลยเนาะ ไฮ่นี่นะ ป๊าด ออกแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างเลาะท่งเบิ่งข้าวเฮาก่อนเป็นแนวใด โอ้ มันก้ม มันสิสุกคือกันหั้นแหล้ว ข้าวเฮามันก็สิสุกคือกันหั้นแหล้วนี่นะ แต่ว่าบ่งามก็ยังก็แล้วยังพอได้เล็มอยู่ได้ นี่เนาะ คิดว่าลำต้นมันบ่ปานใด แต่ว่าฮวงมันออกมาแล้วพอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ น่ะนี่ เบิ่งนี่นี่ หญ้าหลายแน่เนาะ แต่ว่ากะธรรมดาส่ำนี้ พอได้เกี่ยวอยู่ดอก นี่ไฮ่เทิงนี่ก็ธรรมดาอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่งามปานใดดอก แต่ว่าข้าวเตี้ยนะมันสิได้ข้าวกว่าเด้อพี่น้อง มันสิฮวงหลายเด้พี่น้อง บ่ล้มอีกพร้อม เกี่ยวง่าย นี่เนาะ แต่อันนี้ธรรมดาอยู่ พอได้กินอยู่ดอก ไฮ่ลุ่มนั่นคือบ่เห็นปล่อยน้ำนะ ตัวลุ่มได้ปล่อยแล้ว พี่น้องมาเบิ่งข้าวแล้วก็ลงห้วยเลย โอ้ มันสิสุกแล้วเด้พี่น้องนี่ เหลืองเลยนี่ มันสิสุกเลย แค่บ่ได้ออกมา เฮาบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งประมาณ 3 ทิตย์ 3 ทิตย์เลยพี่น้อง มาเบิ่งว่านี่มันสิสุกแล้วเด้ ฮะ นี่ พุ้นแหละ มาแต่พุ้นแหละสิมาเกี่ยวให้งัว แถวนี้พอได้อยู่ดอก โอ้ ปลายังมีดิ้นอยู่เด้ <laughs> ไฮ่นี่หญ้าพิลึกอีหลี ไฮ่นี่มันหญ้าโพดอีหลีพี่น้อง จนว่าแนวใด พอได้เล็ม พอได้อัน พอบ่ได้ซื้อข้าวกินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เว้าแล้วก็ได้ พอได้กิน แต่ว่าบ่พอได้ขายดอก พอแต่ได้กิน เพราะว่าเฮ็ดนาบ่แล้ว ลำห้วยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอีหลี เบิ่งปลาบ่อนก่อน อยู่ห้วยเป็นแนวใด บรรยากาศ โอ้โห ปลาบ่อนพี่น้อง ปลาหลายเลยเนาะ ปลาหลายเลยว่าแซวๆอยู่ แต่ว่ามันบ่กินเบ็ดพี่น้องเอ้ย ปลานะ ใส่เบ็ดได้ก็บ่กิน เลาะพี่น้อง ฟังเสียงเงียบๆ เงียบๆ ฟังเสียงนกเสียงหนูเสียงแมงไม้ฮ้อง ตามป่านี่ละ จิบจับจิบจับอยู่ หน่อไม้ใหญ่มันเริ่มเบิดแล้วพี่น้อง มีแต่แหนงบัดนี้ เบิ่งแหนงน้อยๆ พอดีแกงแล้วนะ
บ่ต้องทับเลย
เอ้า
มา เป็นแหละ
เบิดแล้ว
โอ้ แหนงถึง ตัวกะปูมันก็บ่หลุดนะ
หาหน่อไม้แหนงมาแกงอยู่เถียงนาพี่น้อง โอ้ น้ำตอน น้ำตอนที่พอเต็มเลย เช้านี้ทำไมเพิ่นได้ปลาค่อใหญ่คู่หนึ่ง อ้าว ผู้ใดก็หาหน่อไม้คือกัน ทางนั้น ทางข้างพุ้น โอ้ แหนงหลายเด้อท่านนี่แม่ น้ำจนดำแท้นี่ เบิ่งก้อนนี่ก่อน บ่มีปิงติ ย่านนี่พี่น้อง เดี๋ยวเอาแหนงหน่อไม้ก่อน อาหารบ้านเฮาพี่น้อง กินแต่น้อยจนใหญ่ ขาดบ่ได้เลยแหละ นี่หน่อไม้แหนงพอดีงามเลย ที่มาอีแม่ ตึบ บ่มาโลด บ่ล่มนะ
ย่านยังย่านแต่ปิงขนาด
เอาแหน่หน่อไม้นะ
ทางใต้หรือทางเหนือ
เหนือแล้ว ดู
เหนือนะ
ยาว
เหนือมันคือคอลูก
เอา
คอมันเกาะปานนี้เลย
เอา
เดี๋ยวนี้
มันอยู่ในพี่น้อง ไอ้แหนงมาก็ได้ นี่ พอดี พอดีแบบ โอ้ย บ่ได้ต้มเป็นแหนงเป็นแหนงเลย บ่ต้องทุบ
คือตัวใหญ่เนาะ ปลาถูกปูไปจนตาย
ปลาเนาะ มาเบิ่งก่อนนี่ โอ้ มันมาอีกแล้ว นี่พี่น้อง อันใหญ่อันหนึ่ง มันบ่มีหน่อมาแล้วมันขึ้นนั่นนะบ่เลย
ว่า
ขึ้นเหี่ยวไปเลย
คนเอาบ่
ไปเบิ่งต้นนี้ก่อน จะว่านอนโคโลอยู่บ่จัก ทำไมมันได้สองโตสำคัญพี่น้อง สาวนี้มันก่อน บ่มี ลงแต่กลางคืน
นี่เด็กหาบุกมา เอาหักใหม่ๆนะมัน
ไป
ไปไป
เงียบดีพี่น้องเงียบเย็นดีพร้อมในป่าเนี่ยโอ้สุดๆเลย เสียแต่ไม่ยุ่งจังน้อยหนึ่ง นี่ก็เลย เสียบรรยากาศน้อยหนึ่งยุง แต่ว่าถ้ามีแนวกันยุงเนี่ยโอ้ย บรรยากาศแอร์ธรรมศาสตร์พี่น้อง หน่อไม้อย่างนี้มันมีหน่อมีแต่แหนงน้อยๆพี่น้อง เป็นแหนงน้อยๆไปเลย
หอยหนึ่งกิน กับแจ่ว
นี่พี่น้องจะน้อยก็พอแกงแหละ เฮ็ดเพิ่งเรื่องๆนะเฮ็ดเพิ่งหยัง
เขาอะ
หักอันน่ะกินมันได้หอยเหลือกินมัน
โอ้เขามีแนวกินมันบ่เบื่อดอก
หอยเหลือกินมัน
เฮ็ดสิเบื่อเนาะบ่มีแนวกิน
โอ้ตัวนี้ยังลายเลยก่อนนี่
มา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 หมั่งแต่กินแค่นี้ ไปก็บ่ได้มันก็
มีแต่แหนงน้อย
หม่ำทุกคน ต้องมาหม่ำจ้ะ
ๆข้อนะ
เบิ่งสิขอ
เฮ็ดกระบลงออกบ่แถวนี้ ให้แต่แหนงน้อย
มันอยู่คนเดียวแล้ว ไปย่างเลยหาแทน
ๆจะกลับเลยพี่น้องเอ้ย ไปแกงอยู่หน่อไม้
เรียกกระต่ายด้วยลูก
หน่อไม้ก็สอบมาเด้อ
ฮะ
สอบมาเด้อ
เรียกผ้านี่ไง
นี่พี่น้องหน่อไม้ก็ได้ พอดีแกงยามนี่หน่อไม้ขึ้นเหี่ยวตกลงมาเลย แม่งเลยตัวนี้
แม่งแม่งบ่
แม่งอยู่
มาบ่จักค่ะ โอ้โหทำเป็น
อาซิวกอด
ยังไงนี่
ถึง
ฮะ
พอดีลงมาเลยนะ
อ๋อนี่ ได้เบิดเนาะ ไม่เขาก็สินกันอีกแหละ
งานแล้วพี่น้องเอ้ย พอแกงแล้ว โอ้ย คิดว่าสิบ่ได้พอแกงแล้วบ่ได้ มาถ้าไต่พอได้จบดี ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย
แฮง
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตาม
ไปละ ยุงก็มี
ข่าว ข่าวหัว
เมือหาเกี่ยวหญ้าให้งัวอีก